หวะนี้เป็นจุดโทษเลยครับ ดูอีกครั้งครับลูกนี้วัฒนกรนี่ตบกลับมาและจังหวะแรกเนี่ยจับบอลแรกได้แล้วนะครับแต่บอลมันลั่นครับสำหรับสานุพัฒน์แล้วก็ลวิทย์นี่ไวนะครับถึงบอลก่อนโอ้โหแล้วโดนเต็มๆเลยครับ ผู้ตัดสินก็ให้เป็นจุดโทษของ เอส ซี จี เมืองทองครับ โอ้โหต้องบอกว่าไปเสียเหลี่ยมแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยผิดพลาดด้วยนะครับสำหรับ สานุพัฒน์พามาวงนะครับแนวรับของทางฝั่งพัฒนานิคมซิตี้ มาลุ้นกันครับลูกจุดโทษของ เอส ซี จี เมืองทองครับ ผู้ตัดสินก็ต้องมีการคุยกับผู้เล่นของพัฒนานิคมนะครับผู้รักษาประตูอย่างวัฒนาสินนะครับอย่าเพิ่งออกมาจากเส้นก่อน ต้องดูกันว่าใครจะเป็นคนยิงนะครับ จุดโทษลูกนี้ของทัพกิเลนผยองเป็นปรเมศอาจวิไลครับกองหน้าตัวเก่งประจำทีม
ครับ จะปลดล็อกลูกแรกในซีซั่นนี้ ของปรเมศได้หรือเปล่าครับ ต้อง ดูจังหวะนี้ก่อนครับ สินก็เช็คละเอียดหน่อยครับจังหวะจุดโทษ ปรเมศอาจวิไลดวลกับวัฒนศิลป์หักโท ปรเมศอาจวิไลซัดเข้าไปลูกนี้หนึ่งต่อศูนย์ของ เอส จี เมืองทองนะครับขึ้นนำพัฒนานิคมนาทีที่ยี่สิบสี่ครับ
ไปผิดทางนะครับแล้วก็เป็นสกอร์ให้กับทัพกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับดูอีกครั้งครับลูกยิงของปรเมศอาจวิไลลูกยิงจุดโทษนะครับยิงลูกนี้โอ้โหหลอกหน้าเท้าดีมากครับ ดูอีกครั้งครับยิงนี่เข้าไปมุมเลยนะครับ วัฒนศิลป์ครับพุ่งไปผิดทางครับ ออกนำแล้วสำหรับเจ้าบ้าน เอส ซี จี เมืองทองโอ้โหน่าจะปลดล็อกให้กับเจ้าตัวได้พอสมควรนะครับลูกยิงลูกนี้
ครับ ก็ หนึ่งศูนย์ครับใช้เวลาประมาณสักยี่สิบ